ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ชาวพุทธควรทำ สวดทุกวันพระคาถามหาจักรพรรดิ สำหรับใครที่อยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยราบรื่น ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค และกำลังมองหาบทสวดมนต์เพื่อเป็นเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อของคาถามหาจักรพรรดินะคะ ต้องบอกเลยว่าคาถามหาจักรพรรดินี้ค่อนข้างโด่งดังและได้รับความการันตีจากหลายๆท่านว่าสามารถพลิกชีวิตจากที่ร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นได้จริง ช่วยเพิ่มบุญบารมี ปรับภพภูมิให้แก่ผู้ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวร เปลี่ยนชะตาชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี วันนี้ข้าพเจ้าก็จะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับพระคาถานี้ พร้อมกับจะได้นำบทสวดคาถามหาจักรพรรดิมาฝากกันด้วยนะคะ คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตรในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมา ก็คือหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย แห่งวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดู่ใช้ในการรวมบารมีแผ่เมตตา ช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลาย ทั่วสามแดนโลกธาตุ และใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นหลังต่อไป ก็คือพระอาจารย์วรงค์ โคตวิริยธโร ซึ่งคาถาพระมหาจักรพรรดินั้นสามารถสวดได้ทุกเวลา แต่จะเน้นในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที หรือที่เราเรียกว่าสองทุ่มครึ่งของทุกวันนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่สามแดนโลกธาตุ คือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรก และภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ในส่วนของวิธีการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินั้น มีดังนี้ค่ะ ผู้สวดจะต้องตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอกราบขออาราธนาเมตตาบารมี รวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ท่านอันเป็นสุดที่รัก ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา อาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ประถมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต บารมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ท่านอันเป็นที่สุด บารมีรวมหลวงตาม้าเป็นต้น ขอบารมีหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วย เทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้า มหาสมุทรโดยทั่วทั้งแสนหมื่นโกนจักรวาล เทพพรหมเทวา ที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พระยายมราช พร้อมบริวารโดยทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม โอปติกะทั้งหลาย ฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพลิง พระพราย พญาครุฑพร้อมบริวาร พญานาคพร้อมบริวาร คนทัน ชาวเมืองลับแล และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมบทสวดพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันเพื่อเพิ่มพลัง จากนั้นจึงกล่าวว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ สำหรับจำนวนในการสวดนั้นขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้สวดด้วยนะคะ ว่ามีกำลังแค่ไหน อาจเป็นเก้าจบ หนึ่งร้อยแปดจบ หรือมากกว่านั้นก็ได้ หรือหากท่านไหนสะดวกสวดตามกำลังวันเกิด คือวันอาทิตย์หกจบ วันจันทร์สิบห้าจบ วันอังคารแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์สิบจบก็ได้เช่นกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับคาถาพระมหาจักรพรรดินั้น เราควรสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง และเหนือสิ่งอื่นใด คือตัวเราต้องประพฤติดี ปฏิบัติดี หมั่นรักษาศีล ทำความดีตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ